สวัสดีครับ พี่แม็กวินเทจนะครับผมนี่นะ พามาดูยางนะครับผมหลังจากเลิกงานนะ ยางนี้อายุสี่ปีแล้วนะครับผม นี่นะ ต้นเห็นไหมครับ นี่ นี่โอ้โห นี่ครับ เบลเลอร์แล้วนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ กำไม่มิดแล้วนะครับผม นะ ตรงนี้ก็มี ประมาณสองร้อยนะครับผมนี่นะ ปลูกไว้มีข้างหลังนู่นหนึ่งนะครับผม อันนี้ต้องเริ่มตัดหญ้าแล้วนะครับผม ดูครับ แต่ส่วนที่ใหญ่แล้วก็นั่นก็มียางเม็ดยางกิ่งผสมกันอยู่ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเนี่ยยางเนี่ยนะครับผม ดูคนต้นมันนะครับผม อีกไม่นานแล้วนะครับผม ก็คงจะได้ เปิดกรีดแต่ผมว่าตรงเนี้ยจะเก็บไว้สัก แปดปีไปเลยเอาแบบใหญ่ไปเลยระยะห่างเนี่ยผมเล่นสิบสองเลยนะ สิบสองคูณหก สิบสองเมตรกับ อันนี้เท่าไหร่สามเมตรมั้ง น่าจะใช่มั้งสามเมตรใช่ครับสามเมตร เนาะดูต้นดิ โอ้ ดูแขนผมนะครับ อืม อืมอืมเนี่ย ใหญ่แล้วนะครับผมนี่นะ มันที่ตายผมก็ลองมาซ่อมดู นะ ไม่เป็นไรถึงจะต้นเล็กก็กรีดได้มีน้ำยางเหมือนกันนะ ไม่เกี่ยงนะครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นยางหกร้อยนะครับ ก็ถือว่าโตไวนะครับผมแข็งแรงเนาะ ระยะห่างนี่ต้อง โอเคเลยอะผมว่านะสิบสองเมตรเนี่ย เห็นไหม จากต้นนี้ไปถึงต้นนู้นนะครับผม สองเมตร ส่วนแถวนี้เนี่ย อันนี้ก็สิบสองหรือเปล่า ใช่ครับอันนี้ห่างอยู่นะ แถวล่างเนี่ย นี่ครับเดี๋ยว เดือนหน้านี่น่าจะกรีดแล้วนะครับผม เพราะว่าตัดหญ้าเรียบร้อยหมดละ ก็เหลือเคลียร์ถ้วยนะครับผม นี่ครับยางเม็ดนะครับผมเนี่ยเดี๋ยว ถ้าไหลดีนะต้นนี้ใหญ่ผมเนี่ยยางเม็ดอะ โอเคเลยครับผม ยอดนะครับตอนนี้คุมกันแล้วนี่ขนาดปลูกระยะห่างมากเลยนะ ยังคุมกันเลยดูดิ ดูระหว่างช่องนะครับ เงียบดีนะครับธรรมชาตินะครับผม เจอฝนไปสองสามชุดดีมากเลยปีนี้ฝนมาก่อน ไม่งั้นช่วง ก่อนมีนาเมษาเนี่ยโอ้โหมันแรงมา ทำให้ต้นยางแย่เหมือนกันดูนะโอ้โห ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก ใหญ่นะครับผม อ่ะโอเคครับผม ก็กดไลค์กดแชร์พี่แม็กเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่แม็กวินเทจแล้วกันนะครับผมนี่เนาะ ใกล้ได้กินละแต่ว่า ตรงนี้พี่แม็กกะว่าประมาณสัก เก็บไว้เต็มที่เลยให้ใหญ่ไปเลยครับ เพื่อที่จะเอาน้ำยางเยอะๆเนาะ นี่ครับตัวคนต้นมัน โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม